โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ คนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวย มีความรักเป็นเรื่องราวอันสด สวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวัน แผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ตั้งฝันนั้นแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวัน โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน อยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่ โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ
ค่ะ ถ่ายวิดีโอที่ถ่ายอะไรวะ
ถ่ายวิดีโอจริงๆเนี่ยพี่ก็ถ่ายวิดีโออยู่
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ก็พูดหน่อยดิ
พูดว่าอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเราก็ต่อดิ
ว่าอะไรต่อ ถ่ายรูปธรรมดาก็ได้มั้ง อะไร
คัด take ได้วิดีโอจริง
ฟาร์ม
พูดอะไรอ่ะ
ตูนไปถ่ายกับน้อง อ่ะยินดีด้วยครับ
วิดีโออีกแล้วอิงจัดวิดีโอให้หน่อยฝากอะไรหน่อย
ก็คือบอกว่าเรียนเก่งอะค่ะ แต่ว่าคนนี้เขาก็ลอกแต่ว่าเขาเคยไม่เคยจะทันสักทีเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้เกียรตินิยมก็เรียนเก่งแล้วก็แข่งด้วยมันก็
โอ้ เหลอ เหลอ เหลอเลขลอกใคร ลอกใครทำเองไม่ใช่ฮะแม่งมึงลงยังมึงลงยัง
กูทำเองไง
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ โม้พี่แม่งโม้
งั้นทุนเราค่อยขอทีหลัง